สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันอีกครั้งในรายการนิทานชาดกทาง TNN 2 หรือว่า True Vision 8 นะคะ เมื่อคราวที่แล้วนะคะ เรื่องราวของละครนิทานชาดกเนี่ยได้จบลงตรงที่ ธรรมปาลกุมารนะคะ ได้ไปร่ำเรียนที่สาปาโมกในเมืองตักศิลาค่ะ แล้วก็กำลังจะกลับมาตอบแทนพระคุณอาจารย์ วันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ต้องเรียนเชิญอาจารย์ษณอนงค์เครือคำแสนหวีมาเล่าให้กับพวกเราได้ฟังกันค่ะ อาจารย์คะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งที่แล้วเนี่ยธรรมปาลกุมารที่ได้ไปศึกษาที่สาปาโมกในเมืองตักศิลาใช่ไหมคะอาจารย์ที่ขอถามแทนท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเห็นแต่ละเรื่องราวเนี่ยทุกเรื่องเนี่ยจะต้องส่งบุตรไปเรียนกันที่นี่ทุกเรื่องเลยค่ะอาจารย์ที่สาปาโมกเนี่ยคือเป็นสำนักหรือว่าเป็น
ค่ะ คือ
สถาบันยังไงคะอาจารย์
เราจะได้ยินค่ะว่าตักกศิลานะคะ
ค่ะ
ตักกศิลาเนี่ยเป็นเมืองที่ชุมนุมแหล่ง แบบความรู้สรรพความรู้
เหมือนชุมนุมนักปราชญ์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทุกทิศนะคะ ดังนั้นอาจารย์ที่นั่นจึงได้ชื่อว่าทิสาปาโมก
อ๋อ
คือทุกทิศเนี่ยจะไปรวมกันอยู่ที่นั่น
ค่ะ
เพื่อที่จะเรียนรู้หนทางที่จะ เหมือนกับว่าสว่างขึ้น คือประทีปปัญญาปาโมกนะคะคืออันนั้นก็เลยเรียกรวมว่าทิสาปาโมกนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
ทีนี้สมัยก่อนเนี่ยเมืองพาราณสีเป็นเมืองเก่าแก่ ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองผู้มีปัญญานะคะ ตอนที่พุทธองค์ทรงตรัสรู้ พระองค์ทรงมองดูว่าจะไปที่เมืองใดก่อน นะคะ พุทธองค์เนี่ยทรงรับปากพระเจ้าพิมพิสารไว้ ก็ไปโปรดพระเจ้าพิมพิสารก่อนนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องมุ่งตรงไปยังพาราณสี เพราะว่าพาราณสีเป็นเมืองของผู้มีปัญญา
ค่ะ
เพราะว่ามีปัญญานั้นมาจากไหน เพราะว่าเขาจะส่งบุตรไปเรียนที่ตักกศิลา ซึ่งปัจจุบันนี้อยู่ที่เขตปากีสถานนะคะ มันก็เลยไปรวมเรียนกันที่นั่น เพราะฉะนั้นที่สาปาโมกข์ไม่ได้มีคนเดียว จะมีหลายสำนักนะคะแต่จะคิดค่าเรียนเนี่ยเหมือนกันหมดคือ
อืม
1,000 กหาปณะ แล้วก็เรียนจนกว่าจะจบ นะ จบไตรเพทหรือว่าจบศิลปวิทยาต่างๆนะคะ คือเรียนรู้วิชาจนเจนจบ ในขณะนั้นก็จะอยู่อาศัยกับอาจารย์ด้วย เพราะฉะนั้น 1,000 กหาปณะเนี่ยจะรวมทุกอย่าง แต่ว่าศิษย์ทั้งหลายเนี่ยก็จะมีหน้าที่ เป็นเรียกว่าหาบน้ำตักฟืนหุงข้าวดูแลอาจารย์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
นะคะแล้วก็ค่าใช้จ่ายนั้นก็มารวมๆกันอาจารย์ก็จะใช้ทั้งเลี้ยงดูตนเองและลูกศิษย์
ค่ะ
อันนี้เหมือนกับเป็นธรรมเนียมมาตั้งแต่ ก่อนพุทธกาล
ทีนี้เรื่องราววันนี้จะเป็นยังไงต่อไปคะอาจารย์คะ
ค่ะ คือเป็นตอนที่ธรรมปาลได้วิชาความรู้ก็ระลึกถึงพระคุณของครูบาอาจารย์นะคะ ก็นะคะอย่างที่เราทราบว่าการระลึกถึงคุณของครูบาอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ประเสริฐและสิ่งที่เป็นมงคลนะคะ แต่ว่าตอนที่ไปเมื่อเราจบตอนที่แล้วก็คือว่าไปนี่ก็ทราบว่าอาจารย์กำลังเสียใจ เพราะเสียบุตรซึ่งยังหนุ่มยังแน่นอยู่
ค่ะ
นะคะซึ่งวันนี้เรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็คงต้องติดตามชมกันก่อนนะคะ
ค่ะ เราก็เข้าไปติดตามชมนิทานชาดกนะคะตอนมหาธรรมปาลชาดกค่ะ ท่านผู้ชมคะกำลังดูเพลินๆอยู่เลยจบซะแล้วนะคะอยากจะดูต่อต้องติดตาม ต่อในอาทิตย์หน้าแต่ว่าวันนี้เมื่อสักครู่นี้นะคะเห็นมีกลอนบทหนึ่งที่น่าสนใจมากๆค่ะก็เลยอยากจะนำมาเรียนถามอาจารย์นะคะก่อนที่ว่าธรรมดาสังขารนั้นไม่เที่ยง สุดจะเลี่ยงวิบากกรรมทำไฉนทุกคนนั้นล้วนต้องตายอย่าอาลัย อายุขัยขึ้นอยู่กับเวรกรรม กรรมดีกรรมชั่วจะปรากฏล้วนกำหนดบ่งชี้ใช่ข้อขำในตระกูลธรรมปาละไม่ก่อกรรมล้วนเลิศล้ำไม่ตายแต่เยาว์วัยนะคะก่อนบทนี้เนี่ยอาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
คือ จริงๆเป็นความสามารถของดร.ไพโรจน์ทองคำสุขนะคะที่ถ่ายทอดออกมาได้กระชับแล้วก็ได้ใจความนะคะว่าจริงๆแล้วชีวิตคนก็ไม่เที่ยงคือไม่ได้เลือกว่า
ค่ะ
บอกว่าอายุขัยของมนุษย์นะคะอาจจะ60หรือ80นะคะแต่ว่าบางทีก็ไม่ถึงนะอาจจะตายตั้งแต่ยัง เด็กนะคะ
ค่ะ
วัยหนุ่มสาววัยฉกรรจ์นะคะ วัยที่ยังไม่ถึงจะชราดีกำลังจะชราอะไรอย่างเงี้ยคือไม่เลือกนะคะอันนี้ก็ด้วยแต่กรรมที่ทำมานะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลข้อที่1นะคือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือการที่บุคคลใดก็ตามเนี่ยนี่พุทธองค์ตรัสสอนให้กับสุภมานพนะคะว่าบุคคลใดก็ตามเนี่ยที่ทำการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะจะทำให้อายุสั้นคือก่อนที่จะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยจะต้องไปตกนรกก่อนนะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เศษของกรรมนั้นนะทำให้อายุสั้น
ค่ะ
นะคะ ข้อต่อมาเนี่ยการทำร้ายสัตว์ให้ได้รับความเจ็บปวด เช่นไปขว้างปาทุบตีด้วยฝ่ามือด้วยก้อนหินด้วยอะไรก็แล้วแต่ นะคะคือทำร้ายก็เกิดการเจ็บทางกายอยู่ตลอดเวลา คือตายไปก็ตกนรกนะคะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเกิดมาเป็นมนุษย์เศษของกรรมก็ทำให้เป็นคนที่มีโรคมาก
ค่ะ
เดี๋ยวก็เป็นนู่นเดี๋ยวก็เป็นนี่เพราะว่าเคยไปทุบตีเคยไปทำร้าย สัตว์มาก่อน
ค่ะ
นะคะซึ่งการทำร้ายสัตว์เนี่ยไม่ใช่แค่ทางกายนะคะ คือทางวาจาก็เช่นเดียวกันทำให้เขาต้องทุกข์ทรมานกับคำพูดหรือวาจาเนี่ยจะได้รับผลแห่งกรรมว่า ดูเหมือนไม่มีใครพูดดีๆกับเราเลยอะ
อืมค่ะ
นะพอพูดอะไรก็เรารับแต่คำพูดที่มันเสียดแทงอยู่เสมอๆนะเป็นประจำอย่างนี้แสดงว่าเป็นกรรมแล้วเพราะเราเนี่ยเคยไปพูดจาพูดทำร้ายสัตว์ทรมานสัตว์ สิ่งเหล่านี้คือกรรมเป็นเครื่องกำเนิดกรรมเป็นเครื่องจำแนกสัตว์กรรมเป็นการบอกให้รู้นะคะว่าบุคคลคนนั้นเนี่ย เหมือนกับว่าได้เคยทำอะไรมาแล้วในอดีต ต้องไม่ลืมว่าสิ่งที่พุทธองค์ได้ทรงตรัสรู้ก่อนอื่นเนี่ยคือการระลึกชาติโดยไม่จำกัด ได้รู้ถึงกฎแห่งกรรมต่างๆนะคะดังนั้นเนี่ยชนกกรรมคือสิ่งที่นำให้เรามาเกิดแล้วเราจะต้องเผชิญอะไรบ้างนะคะในช่วงของแต่ละชีวิตเนี่ย ทีนี้การที่จะทอนลดทอนสิ่งเหล่านี้ลงไปเนี่ยเราต้องเริ่มต้นตั้งแต่บัดนี้ว่าต่อไปนี้นะ เราจะไม่ฆ่าสัตว์ เราจะไม่ทำให้สัตว์เดือดร้อนเราจะไม่ทำให้สัตว์นั้นบาดเจ็บ สัตว์นั้นรวมหมดนะคะที่เรียกว่าสัตว์เดรัจฉานภูมิหรือว่าสัตว์ประเสริฐ นะคะรวมหมดถ้าเรามีความตั้งใจอย่างแน่วแน่อย่างนี้เนี่ยศีลเกิดขึ้นแล้ว เราอาจจะยังไม่ต้องสมาทานตั้งใจว่าวันนี้ นะคะตั้งแต่6 โมงเช้าลืมตามาถึงเที่ยงจะไม่ผิดเลยข้อนี้ ผิดคือทั้ง3อย่างเลยนะคะไม่ฆ่า ไม่ทำร้ายไม่ทรมาน นะคะทั้งกายวาจาและก็ใจคือตั้งใจให้แน่วแน่ นะคะแล้วทำอย่างนี้ทุกวันทุกวันแล้วมันจะเต็มไปเองบริบูรณ์ไปเองพอเราจะพูดแล้ว เราเคยตั้งใจเอาไว้นะ เราก็ไม่ทำละ อย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นการที่ ธรรมปาลเนี่ยได้พูดว่าที่บ้านของเราเนี่ยนะคะไม่มีใครตายตั้งแต่ยังหนุ่มยังแน่นเนี่ยก็น่าคิดนะคะซึ่งทำให้พราหมณ์ผู้เป็นอาจารย์เนี่ยต้องไปพิสูจน์
ค่ะ
ฉะไหนจึงพูดอย่างนี้แล้วทำไมของเราจึงตายตั้งแต่ยังหนุ่ม นะคะก็ให้บอกศิษย์ว่าเราจะต้องไปตรวจสอบละ
อืม
นะคะซึ่งผลของการตรวจสอบจะเป็นยังไงเราก็คงได้กลับมาชมกันในสัปดาห์หน้า
ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณอาจารย์ษณอนงค์เครือคำแสนหวีค่ะที่ได้ให้ความรู้แก่พวกเราทุกคนนะคะ แล้วกลับมาพบกันสัปดาห์หน้าทางรายการนิทานชาดก ทาง TNN 2 หรือว่า True Vision 8 ค่ะ รายการที่นำอดีตชาติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามานำเสนอในรูปแบบของละครที่ถูกต้องตามจารีตธรรมเนียมของไทยแต่โบราณค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ